โอ้โห สวยสดงดงามนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็ดูกับการรีวิวอีเวนต์นะครับก็เป็นอีเวนต์ตัวละคร มีตัวละครเข้ามาใหม่นะฮะ มันไม่ใหม่ <laughs> มันไม่ได้ใหม่สักทีเดียวนะครับก็มีตัวละครเข้ามานะครับก็เป็น อีโวเวสต้า นะครับผมนะ อีโวเวสต้า นะครับเป็นย้อมสีนะฮะแต่ก่อนน้องจะชุดสีแดงนะครับย้อมสีเป็นสีชมพูนะครับผมก็ มาธีมเดียวกับไกอาเลย <laughs> ไกอาก็เป็นแดงย้อมเป็นชมพูนะครับผมมา เรามาดู skill ของ อีโวเวสต้า กันก่อนนะครับแต่มันมีไกอากลับมาให้หานะครับช่างมันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูตัว skill อีโวเวสต้า กันก่อนนะครับ อีโวเวสต้า นะครับ skill ก็คือคุมเต่า 55% นะครับถือว่าเยอะนะครับผมแล้วก็เมื่อคู่คี่นะครับจะบวกไป 10% นะครับแล้วก็เมื่อใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกไปยัง landmark มีโอกาส 55% ได้รับการ recharge โอ้เป็น skill recharge ในตัวนะครับแล้วก็เมื่อเกิดคำเตือน victory ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 95% กักขังฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ยกเลิก 2 ครั้งนะครับ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 80% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไลกาเมื่อทอยเต๋ามีโอกาส 75% เลือกหน้าหลังแล้วทอย เหมือนจับ skill แบบ skill จี้มายำยำยำใส่กัน <laughs> มายำยำยำใส่กันแล้วมันเป็นแบบมันไม่ใช่ จี้ที่ ควรเอามาใส่รวมกันปะวะ เอาเป็นว่าตัวละครนี้ ข้าม 100% นะครับ buff สูงสุดนะครับผม buff สูงสุดของเวสต้านะครับมีโอกาสเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีมีโอกาส 60% เรียกมายังตำแหน่งของฉันในตอนนี้ skill ของฝ่ายตรงข้ามจะไม่แสดงผลนะครับมีโอกาส 40% ยกเลิก skill สร้าง landmark เพิ่ม โอ้ buff โหด buff โหดอยู่นะก็เป็น buff เป็น skill เหมือนของเจวอนะครับก็คือยกเลิก skill สร้าง landmark ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ปิดเวสต้ารับ200นะครับผมลูกเต๋ามาใหม่ลูกเต๋าแมวสายลุงนะครับมาแบบ mega jackpot นะครับสุ่ม mega jackpot ทุกๆ40 ครั้งได้รับแพ็ควัตถุดิบนะครับผม เป็นอีเวนต์แรกเลยไหมเป็นอีเวนต์แรกที่ mega jackpot แม่งมาติดกัน2รอบแม่งมาติดกัน2เว้นคือแบบพอมันหมด mega แม่งโผล่มาเลยอ่ะ โอ้โหยอมใจเลยถามจริง อีเวนต์ที่แล้วกูสุ่มเอา costume ไป 30,000 นะครับผมไปสุ่ม2ตัวละครใช้ 30,000 ทั้งคู่นะครับ โอเค หลังๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีกิจกรรมนะครับผมเล่น100รอบนะครับรับ500เพชรนะครับวันที่5ถึงวันที่4ถึงวันที่5วันที่4ถึงวันที่6นะครับ1รอบนะครับแล้วก็วันที่7ถึงวันที่9นะครับ3วันนะครับเล่นครบนะครับเล่นครบ100รอบรับ500เพชร โอเคเปิดเหมือง ไม่มีอะไร เลย นะครับโอเคก็มีตัวละครกลับมาให้หานะครับก็จะมีเวสต้ามีบิสกิตนะครับผมเจ้าหญิงมาโย ฮะ กลับไปหาจริงดิ เพื่อโอ้โหดูแต่ละตัวแล้วใช้วัตถุดิบเท่ากัน อีเวนต์นี้ข้ามได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ไกอานะครับมาแบบ pick up นะครับมาเป็นแบบ pick up ก็หลักๆเลยครับ 30,000 ชัวร์ๆอีเวนต์ pick up คือรับประกันตัวละคร 30,000 นะครับใช้ 30,000 เพชรประมาณนี้นะครับผม โอเค อันนี้ผมก็เล่นไปประมาณหนึ่งแล้ว นะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มี อะไรเลยนะครับก็ รู้สึกจะมี skin เพิ่มมาใช่ไหม แพ็กเกจนะครับตัวนี้อ๋อนี่มันเพิ่มมาตั้งแต่อันนี้แล้วนี่หว่านี่ pick up ไกอานะครับผมก็คือ 1,200 เพชรนะครับรับ อีเวนต์สุ่มนะครับผม5ใบ นะครับอย่างที่บอกครับเตรียมไว้เลยครับ 30,000 นะฮะถ้าเอาจะปิดชัวร์ๆก็คือ 30,000 แน่นอนแต่จริงๆอะมาสุ่มอะมันไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสออกแบบว่า A บวกนะครับผมใบ A บวกด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็มี costume นะครับผม costume ไกอามาขายนะครับก็มีทั้งแบบตัวธรรมดานะครับแล้วก็เป็นแบบ Limited Edition นะครับก็ราคาต่างกันเยอะอยู่ นะครับราคาก็ต่างกันค่อนข้างสูงเลยแหละ นะครับถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นครับเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่า แต่ว่าตัวนี้นะครับตัวอัญมณีตัวพวกเนี้ยมันจะเป็นอัญมณีที่แบบว่าเป็นแรงสูงไง ถามว่าดีไหมก็จริงๆถ้าเทียบกันผมว่ามันธรรมดามากนะครับผมโอเค ทีนี้ผมจะมาต่อด้วยตัวการรีวิวไกอาละกันนะครับผมเห็นหลายๆคนที่ทำปิดตัวละครมาแล้วนะครับแล้วเห็นบอกว่าเฮ้ยตัวมันไม่โหดเลยอะตัวมันกากเสียดายเพชรจังเฮ้ยไกอาเนี่ยเอาจริงๆนะ ผมตอนนี้ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในตัวละครที่ผมเล่นนะครับผม เนี่ยในแรงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่อันสูงสุดนะครับไกอาเนี่ยมันตกไปล่างๆแล้วนะ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อนี่นะฮะอ้าวอันนี้อีโว ไกอา นี่ไงไกอาอยู่อันดับ9นะครับมีซินดี้คีมูนเจวอนะครับไกทองวินเทอร์อยู่บนๆก็จริงนะครับเอาตรงๆเลยนะ ตำนานเจวอนะครับตอนนี้นะณตอนนี้นะครับผมเติม costume ด้วยนะครับสรุปทำมาไม่ได้เล่น มันสายวิกจ๋าครับมันผมว่าผมไม่ถนัดสายวิกกว่าผมก็เลยข้ามไปนะครับขี้มูลนะครับขี้มูลก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างโหดนะครับผมเป็นสายล้มที่โหดเลยแหละแต่ว่า ผมว่าข้อจำกัดมันค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับผม มันก็เล่นง่ายแหละเอาจริงๆมันเล่นง่ายนะครับแต่ว่ามันก็โดยกลับกันมันก็ตายง่ายด้วยนะครับซึ่ง ไกอานะครับไกอาเนี่ยเราสามารถจบได้ทั้งวิกและล้มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสาบฝ่ายตรงข้ามติดสถานะนะครับผมก็จบแบบวิกได้นะครับหรืออย่างที่บอกครับใส่แบบเนี่ยมันจี้มันแนะนำมาใส่พวกนี้เลยนะจริงๆใส่ไม่ได้ต่างเลยนะฮะแต่ว่าหลักๆนะครับผมไกอานะครับจี้ที่จำเป็นต้องใช้นะครับอย่างแรกเลยอาจจะเป็นหมวกอาร์คชิลนะครับหรือว่าใช้เป็นบ้านโล่ก็ได้นะครับผมก็คือเอาไว้สร้างโล่กันหลายๆรอบนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะเป็นหลุมดำย้าย dimension นะครับที่เหลือก็จะเป็นณอื่นๆเลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆนะครับถ้าเกิดเอาไปเล่นด่านอื่นนะครับเราก็จะใส่ตัวนี้ เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ นี่ใส่ตัวนี้นะครับโดนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องใส่อันนี้ก็ได้ใส่อื่นก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าผมใส่อันนี้เนี่ยมันโอเคกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองไกอาเลยโดย ตัวนี้นะครับผมจะไปลองด่านใหม่ก็คือด่าน Steam World นะครับด่าน Steam World เนี่ยผมจะเล่นโดยใช้จี้ประมาณนี้นะครับผมเห็นบอกว่ามันอ่อนกันนักมาไปดูซิว่ามันอ่อนจริงหรือเปล่านะครับ เอาละเจอกับดีดี้นะครับคือดีดี้เนี่ยมันเป็นสายวิกนะครับเราอาจจะแพ้ทางสายวิกนะฮะดีดี้เนี่ยมันเป็นสายวิกจ๋าเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกตรงๆว่าไกอาเนี่ยจะแพ้สายวิกแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชนะสายวิกนะครับ ให้สร้างเมืองเยอะๆเว้ย สร้างเมืองเยอะๆไว้เลยเพราะว่าดีดี้เนี่ยมันแพ้ นี่ไงเราเปิด Steam Jet ไปก่อนเลยครับผมฮึบ เอาโอ้โหไม่ออกว่ะ ฮึบ โอ้โห ฮึบ เอาละ เรายืนล่อตีนตรงนี้เลยฮะ ผมจะดักตรงไหนดี ฮึบ เราต้องดักแถวๆนี้ฮะ โอเคครับมา จัดไปครับผมเปิด Steam Jet เลย เรียบร้อยครับ เอา
ยึดเมืองได้แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ โอ้โห ค่าผ่านทางเมืองคูณไม่ออกไม่งั้นนะ ได้ไปแล้วบอกเลย จะไปไหน มึงจะไปไหน เขาทำอะไรตรงนั้นวะ อ๋อ เขาเล่นสเต็ปนี้นี่เอง อ้าว แล้วเขาไม่เลงเปิด Steam Jet วะ อ๋อ เอาเลยครับผม
5 ตกพื้นที่พิเศษ
แค่นี้ครับ ชิวๆ ฮึบ ติดสถานะไหม ไม่ติดว่ะ การเอฟเฟกต์อันตรายออกนะฮะ ฮึบ มีมุดปะล่ะ โอ้โห เขามี ทาสีนะ เอาให้มันได้อย่างนี้ ยังไง ย้ายกลับไหม
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
ดับเบิล12
เอาละ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ เอาละติดตั้งฟองสบู่ครับ
3
แต่นี้ก็ตัวละครอาจจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เอาละ
ดับเบิล12
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
10ไปดีครับ รออะไรอ่ะ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ทีหลัง
เอาเลยเต็มที่
เย้
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว5
ดีดี้อ่ะเป็นตัวละครที่รอมันหมด buff อย่างเดียว <laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะมันก็พอมันเป็นตัวละครที่เล่นได้ดีนะฮะ โอ้ นี่แหละฮะ เรียบร้อยครับ
ยอด
เขาอย่างสู้อ่ะเฮ้ย ถอยมานี่ เรียบร้อยครับ มันเล่นง่ายจริงๆอ่ะไกอามันเล่นง่ายนะครับแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าเดี๋ยวนี้สายวิกเยอะมากนะครับสายวิกเยอะมากนะครับผมไปดูก่อนลีกผม เล่นได้ยังโอ้ลีกผมเล่นไม่ได้โทษทีเนี่ยที่ผม9 win ได้ก็เพราะไกอานะครับไกอาพา9 win นะครับผม9 win เนี่ยกับไกอาเนี่ยผมว่าไว้ใจได้นะครับโดยถ้าเกิดว่าหลักๆนะครับผมจี้ที่ผมจัดนะครับจะเล่นเป็น จี้ที่ผมจัดนะครับเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้สายวิกมันระบาดหนักนะครับผมจะใช้โดนพิทักษ์วิกตอรี่นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับส่วนอีกจี้หนึ่งก็อย่างที่บอกครับก็เป็นจี้ตัวนี้นะครับโดนก๊อปปี้แม่เหล็กเนี่ยกูใส่แค่ตัด40อ่ะกูบอกเลยโคตรโหดนะครับโคตรโหดอ่ะ เนี่ยคือเซตนี้นะครับจะเป็นเซตหลักที่ผมเล่นนะครับเอาไว้เล่นนู่นนี่นั่นเลยนะครับซึ่งถ้าแนะนำนะ ลองดูได้นะครับไปเดี๋ยวไปลองอีกสักตาหนึ่งนะครับผม โอ้โห <laughs> เจอแต่อะไรที่ไม่วิกเลยอ่ะ มา
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
คือหลักๆนะครับหลักๆของไกอานะครับ ให้เน้นยืนอยู่บนแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับ สวย ฮึบ ฮึบ เอา แค่นี้พอ สวยงาม ฮึบอ้าวนี่เขามีการย้ายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดักไว้ที่หลุมดำนะครับอ๋อเขาติด buff ใช่ไหม ติด buff อัสลันเหรอ ใช่ไหม นี่ฮะหลักๆให้เรายืนตัวนี้นะครับเป็นโล่ป้องกันได้ดีมากนะฮะบังคับย้ายโอเค ฮึบ นี่ฮะ เล่นเซตอย่างนี้ครับบอกได้เลยว่าเดินชิวๆนะครับ อย่างนี้เลย เนี่ยเรายืนอยู่บนโล่นะครับอย่างน้อยๆมันกันตายได้4รอบอ่ะคือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวที่โจมตีหนักๆจริงๆอย่างเช่นคีมูนนะครับคีมูนเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่โจมตีเยอะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับไกอาเนี่ยมันก็กันสูงอ่ะเนี่ยรอดูนะครับเพราะว่า อัสลันเนี่ยมันก็โจมตีหลายรอบเหมือนกันนะ เอานั่น ย้ายกลับมานะครับโจมตีอีก1รอบนะฮะ โอ้โห แม่งใส่มาคอมโบจัดอะนี่คือแบบดูดจะดูดกระจุยกระจายเลยนะ
2
เอานั่นเอาไม่จบครับเขาไม่จบเว้ย แต่เขาพยายามอยู่ห่างๆเราสังเกตไหม
Double 4
เอา กลับเมืองออกครับผม ฮึบ
ตาฉันแล้ว
ฮึบ จะเอาป้องกันจะเอาบังคับย้ายให้ได้นะฮะ สวยครับ แค่นี้ก็น่าจะไม่รอดแล้ว
Double 8
ติดสถานะก็คือจบครับ เรียบร้อยเห็นไหม อาจจะเจอตัวไม่ค่อยโหดนะครับลองอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ จริงๆอยากเจอสายวิกอะแต่ว่าเอาจริงๆนะ ด่านปกติทั่วไปไม่ค่อยมีใครเล่นสายวิกเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเล่นใน ลีกนะครับผมลีกนะ ก็จะเจอแต่ตัวสายวิกทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะมาเจอโอ้โหหนูเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนั้นนี่บอทปะเนี่ย
กันว่าใครจะได้เล่น
ไม่น่าจะใช่นะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
อ่ะรอดูนะครับหนูเอื้อยมี skill ทาสีนะครับพวก skill ตระกูลทาสีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนเมล็ดพันธุ์ของไกอาเนี่ย มันแก้ทางได้นะ มาลองดู
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ครับผมดักไว้อย่างเดียวผมดักหลุมนะฮะ ไม่ใช่บอทนะครับถ้าเป็นบอทจะเดินเลยนะครับแต่นี้ไม่ใช่บอทนะฮะ ผู้เล่นใหม่นะฮะ โอเค โอ้
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิว่าเขาจะกลับไปไหนอ้าว ทำไมเขาเลือกอย่างนั้นล่ะอ่ะ ผมลองเลย
Double 10
โอเค ปึ๊บ มาตรงนี้เลย
จะย้าย
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ง่ายๆครับเนี่ยวนอยู่แค่นี้แหละ ดูดเขาให้เข้านะครับ
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
Double 2
มา โดนบังคับย้ายแล้วฮะนี่ไงเมล็ดพันธุ์ติดนะครับเห็นไหมเขามี skill ทาสีแต่ถ้าเกิดว่าเมล็ดพันธุ์ติดก่อนอ่ะบางที skill ทาสีมันก็ไม่ออกไง นี่ไงเห็นไหม skill ทาสีไม่ออกเพราะเมล็ดพันธุ์ออกก่อนนะครับ เนี่ยเล่นง่ายไหม เล่นง่ายครับเก็บตาละ 30,000 น่ะชิวๆเลย ต่อเลยครับโอ้การ์ดหมดครับการ์ดหมด ต้องไปซื้อฮึบ เอาละ ไกอาจริงๆมันเล่นง่ายมากนะครับถ้าเกิดว่าของครบนะแต่ว่าต้องย้ำนะครับว่าต้องของครบเพราะว่าไกอาเนี่ยมันเป็นตัวละครหนึ่งที่โหดถ้ามีของแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีของนะ ก็เล่นยากนะครับไม่เล่นยากมันไม่เหมือนดีดี้ดีดี้เนี่ยมันเล่นง่ายมากเอาตรงๆดีดี้เล่นง่ายมากนะครับผมโอ้ค้างอีกแล้วครูเกม โอเคนะครับเดี๋ยวขอข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ เอาละครับผมก็เจอกับคิมูนโอ้โหสายเรียกด้วยว่ะ เนี่ย เอาแต่เปิดที่หลังครับผมเปิดที่หลังได้เปรียบนะครับบอกเลยถ้าเจอคีมูนนะฮะ ไม่มีการเอฟเฟกต์นะครับผมอ่ะไม่มีการเอฟเฟกต์นะฮะถ้าไม่มีการเอฟเฟกต์นี่บอกเลยว่าหวานมาก หวานเจี๊ยบ เขาจะเลือกปะล่ะ โอ้หวานเจี๊ยบอ่ะ โอเคผมจะรีบเบิ้ลเลยนะ เฮ้ย12เฮ้อ เอาสวยเลยครับ เลือกไปยังพื้นที่หัวมุมนะฮะแล้วก็เคลื่อนไปยังพื้นที่ในแถวเลือกตรงนี้เลย เอาสวยเลยครับ กลับเลยฮะกลับเมืองมานี่เลยโอ้โหไม่ดูดด้วยดุย จะอวยไปไหนครับพี่ มาดู skill ไม่ออกด้วย เอาละ เอฟเฟกต์อันตรายผมดูก่อนว่าสร้าง landmark ผมออกไหมโอเค ออกนะฮะ อ้าวเข้าครับผม เรียบร้อยเลยจบเลย ง่ายเลยครับ ง่ายเลยดูดเข้าคือจบนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าติดสถานะดอกไม้ก็คือจบเลยนะครับผมมา บอกอย่างที่บอกนะครับไกอามันเล่นง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเจอพวกตระกูลขี้มูลอย่างเงี้ยก็อาจจะกันยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสสวนกลับอ่ะบอกเลยว่าเอาตายอ่ะขี้มูลอ่ะ นะฮะขี้มูลอ่ะไม่รอดนะฮะ โอ้ปริ้นนะฮะอ่ะลองดูสายวิกนะครับ เดี๋ยวมึงจะใส่หมวกมาทำไม <laughs> โอ้โหแล้วดูได้ออฟค่าผ่านทางเมืองคูณด้วยเย็ดเค ออฟนี้คือผมรวมตามหาไม่ได้ผมต้องซื้ออ่ะ <laughs> กูต้องซื้อจริงๆ ผมรวมไม่ได้อ่ะ
Double 12
มา โอ้ มาครับผม มาเรียบร้อย ไกอาไม่จำเป็นต้องมีค่าผ่านทางเมืองคูณก็ได้นะครับผมก็คือใส่ตัวค่าหลุมดำเมืองคูณแค่นี้ก็เมืองคูณกระจุยกระจายแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ออฟค่าผ่านทางเมืองคูณมาด้วยก็จะดีมากนะฮะบอกได้เลยว่าโคตรดี นะครับแค่ 25% น่ะมันก็ดีเพราะว่า skill มันออกกระจุยกระจายเลยนะเอาตรงๆนะครับเพราะว่าหลุมดำเนี่ยมันออกเรื่อยๆนะฮะ แค่นี้ครับก็พอนี่เห็นไหม เขาจะเป็นโดน นินจาโอ้ตัวนี้สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มหรือเปล่า เฮ้ยมันมี skill ทำลายทาสีด้วยป่ะ เอาเล็งจบเกาะโอ้ เล็งจบเกาะครับผมอ่ะเต็มที่ ทำไง เล็งจบเกาะก็จบเลยครับเต็มที่เพราะว่า อย่างที่บอกครับผมมีโดนกันวิก เรามีโดนกันวิกนะฮะเฮ้ย ก็จะออกบ่อยไปแล้วนะ 38% นี่มึงออกติดกัน2ตาเลยเหรอ แล้วเขาก็จะเล็ง12สวย แค่นี้มึงก็ไม่รอดแล้ว โอ้ข้าผ่านทางเมืองคุณเขาออกด้วยเว้ย มา แค่นี้ครับเราก็จะยืนชิวๆกันละฮึบ นี่ผมไม่ได้ใส่แบบค่าผ่านทางเมืองคูณด้วยนะ จริงๆโอ้โหถ้าเกิดว่าใส่ค่าผ่านทางเมืองคูณบอกเลยว่าโคตรดีอ่ะ มัน 25% ก็จริงนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันเยอะนะฮะเรียบร้อยครับง่ายเลย จบ ผมลงตรงนี้แหละ เพราะมันได้เงินเยอะ เห็นไหม มันได้ค่าก่อสร้างคืนถึง 24M อ่ะ ลงอีก อ่ะเลือกจะไปไหนก็ไป นะครับ เอาเลยครับถ้าเขาเล็งจบเกาะเราก็ซื้อเกาะก่อนง่ายๆ เอาดิ เอาดิเนี่ยดิ สู่อ้าว ถอยผิด แน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมยังไม่ ไปการเกาะ เพราะเราไม่จำเป็นต้องรีบอ่ะ มี skill ตัดไฟก็จริงนะครับแต่ดูดมา สวย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองจบวิกนะ จบวิกด้วยนี่เลย
12
ปึ๊บคำสาปดอกไม้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดมาครับผม ไม่เข้าไม่เป็นไรครับ ไม่เค
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
Double 2ตาฉันแล้ว
ฮึบ
5
ฮึบ
ได้
เลือกไปยังพื้นที่หัวมุม จริงๆ ถ้าเราเลือกอันนี้เราก็จบได้นะ อ่ะ ไปสร้างเมืองลูก จบคูณ2อ่ะ <laughs> เนี่ย เห็นไหม เราก็เล่นกับเขาด้วยชิวๆนะครับ บอกเลยว่าไกอาถ้าเกิดว่าของครบเนี่ย มันโหดมากนะครับผม มันเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมว่ามันโหดมาก ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ ไม่ว่าแรงมันจะตกไปอยู่อันดับไหนนะครับผม ซึ่งบอกตรงๆนะครับ ไกอาเป็นตัวที่เล่นได้ตลอดนะครับ แล้วก็พาผม9 win แทบจะเกือบทุกอาทิตย์เลยนะครับ คือไม่ว่าผมจะเล่นอาทิตย์ไหนอาทิตย์ไหนถ้าเกิดว่าผมเล่นมันจนตันแบบว่าเฮ้ยไม่มีตัวไหนพาผมไป9 win ได้ บอกเลยไกอาเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนนะครับไกอาไว้ใจได้แน่นอนนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเก็บไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า